แล้วครับวันนี้ก็พามาดูน้อง Godji ซ้อมฟุตบอลกับโค้ชเต้เป็น EP ที่ 80 แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงไปวันนี้นะครับ ก็มีไมค์ของโกเช็คมาด้วยนะครับ วันนี้เอาที่ กันเสียงรบกวนนะครับ นี่เป็นขนกันเสียงรบกวนติดมาด้วยนะครับ เมื่อวานไม่ได้ติดมานะครับ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยดีครับ มีเสียงลมเข้าเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยมาใส่นะครับ โอ้โห ดูโค้ชเต้ครับโค้ชเต้สวัสดีครับ ดันประตูอยู่คนเดียวครับ ซ้อมไปแล้วเรามาช้านะครับ ช่วงนี้ก็ซ้อมกันเร็ว โค้ชเต้ครับฝากเหมือนเดิมครับ เมื่อวานไม่ได้ใส่ขนวันนั้นไม่ใส่ขนลมพัดแบบเป็นเสียงแบบฟึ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 บ มันเป็นเสียงคอกแคกคอกแคกจากเนี้ยเดี๋ยวจับตรงนี้ อุ้ยไททันมาเร็ว โอ้ คนนี้ไม่เคยเจอคนนี้ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ เอ็มหัดเทพ อายุเท่าไหร่ครับ13โอเคครับ
แล้ว
เอ็มอายุ13เราต้องไปถามกัปตันทีมครับ กัปตันทีมครับสวัสดีครับกัปตันทีมครับกัปตันทีม สวัสดีครับ รูปแบบที่เท่าไหร่แล้วครับ
รูปแบบที่สอง
2อ๋อ2เหมือนเดิมครับมาสายทุกวัน อันนี้ทำอะไรอันนี้ทำอะไร ไปยังไงบ้าง
สนามไหมจ๊ะ
อ๋อเลี้ยงบอล
เดี๋ยวรอเขาแจ้งมา
แบบนี้นะครับ อ๋อ จ่ายไปแล้วก็วิ่งนะครับทำทางนะครับสลับกันไขว้กันแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับแล้วก็วิ่งสวัสดีครับไขว้กันแบบนี้นะฮะ หุย นะครับถ้าดูแรกๆก็อาจจะงงนะฮะ
คิปเปอร์คิปเปอร์คิปเปอร์ไปใส่ถุงมือ
นี่ครับจ่ายบอลแล้วก็วิ่งไขว้ไปนะครับ นี่ครับจ่ายบอลแล้วก็วิ่งไขว้ไปนะครับ นี่
คนไทยยังมองรอแล้ว
หุยหุย โอ้ไขว้กันอย่างนี้เลยครับ หลังจากที่หาเล่นยิงไม่เข้าแล้วก็กุมกระบาลครับตอนนี้คือก็ตั้งประตูแล้วเดี๋ยว <laughs> ซ้อมกันยิงสวัสดีครับ สวัสดีครับ บิ๊กนะครับบิ๊กฟอร์สกับซันต้านะฮะนี่ครับฟอร์สส่งแล้วก็วิ่งไปซันต้าเลี้ยงนะครับเลี้ยงมาถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้ฟอร์สฟอร์สก็จะเลี้ยงนะครับซันต้าก็จะวิ่งไปนะครับไขว้กัน นี่ครับ เฉลิมกับโอโซนนะครับไขว้กันนะครับ แบบนี้ชุดเล็กทำเหมือนกันไหม เหมือนกันไหมล่ะ
ใครตัดให้
ชุดเล็กทำเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ใครตัด
ชุดนี้ก็เพิ่งมาจากวันพานะครับ
ตัดให้เอง
ผมซื้อรองเท้ามาแล้ว ได้ติดไหม แล้วผมจะได้ เฮ้ยใครชูพี่
เฮ้ย
แล้วผมยาว
Stop stop
เราวนกลับไปรูปแบบที่หนึ่ง
ทำไงวะ
ย้ายไปตรงนู้น
น้ำเปิ้งมานี่ทำไงนี่
ย้ายไปตรงนู้นย้ายไปตรงนู้น
ดูรุ่นพี่ทำ
เป็นประตูหรือเป็นอะไร
เป็นประตู
เป็นประตูไปหาพี่ตั้นนู่น
คือแม่ถุงมือเลยเหรอ
<laughs> มันไปคุกโคลนมา
รูปแบบที่หนึ่งทำอะไร
ทำยังไงไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมา
เพิ่งมานะครับ
เพิ่งมานะครับ
มานะครับเบส
เลี้ยงบอล ตรงนี้อาบะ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 
ไปสิ
บัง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 
อันนี้ครับ
บังทำ
กลับไปรูปแบบที่หนึ่งนะฮะ
รูปแบบที่หนึ่งไปถึง marker สุดท้ายแล้วก็ยิงประตู
ไปยืนตรงนู้น
แล้วก็ยิงประตูนะครับรูปแบบที่หนึ่งแล้วก็ยิงประตูนะ
marker สุดท้าย
นี่ครับก็ วิ่งเป็นแนวตรงนะครับ
passing และ movement ไป
นะครับวิ่งเป็นแนวตรงนะครับ แบบนี้ครับ
ยิงประตู
แล้วก็ first touch โอ้โห
โอเคไหม
ผมยิง
เอาเริ่มเลยคุยกันในกลุ่มของตัวเองอ่ะสลับกัน
นะครับสลับมาเป็นชุดเล็กนะครับ
วิ่งเร็วๆดิให้แล้วเคลื่อนที่เร็วๆ
วิ่งไปครับ สลับเป็นฟันปลานะครับ แบบนี้นะครับแล้วออโต้จะเป็นคนยิงนะครับ
ยิงประตู
ออโต้เข้าซ้ายแล้วก็ยิงโอ้ยคมกริบ โอ้โหแอคเลย มาดูโอโซนกันบ้างครับกับเฉลิมส่งให้โอโซน first touch ไปข้างหน้าแล้วก็ยิงเรียบร้อย เจ้าเอ็มกับจัสตินเจ้าเอ็มจะเป็นคนยิงนะครับส่งให้จัสติน
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
ส่งให้เจ้าเอ็มนะครับเอ็มจัสติน
ให้เสร็จแล้วรู้หน้าที่ตัวเองเลยขยับไปไหนต่อ
จัสตินเอ็มเอ็มจัสตินนะครับไปเรื่อยๆครับไปถึงอันสุดท้ายแล้ว เอ็ม first touch เข้าขวาประตูไม่มีแล้วก็โล่งๆยิงออนิวกลับมาทันนะ
สะดุด marker ลง
เอาละเป็นเมฆกับตานะครับ
เฮ้ย พี่เขามาครึ่งทางแล้วก็ออกรอเลย
เอาละเมฆกับตาครับ
ออกเลยออกเลยออกเลย
มาถึง marker สุดท้ายตา first touch แล้ว
ช้าช้าเอ้ยพวกนี้ออกเลย
ยิงโอ้โห
ช้า
เซฟด้วยมือเดียวยังกระทานอส
ครึ่งทางแล้วออกเลยครึ่งทางแล้วออกเลย
เอาละครับเอาแล้วก็เป็นฟอสนะฟอสจะเป็นคนยิง แล้วก็ยิงตรงกลางโอ้นิวกระโดดหลบโอ้เป็นบีทยังไม่ถึงบีท ไอเบส บีทเบสสองพี่น้องครับ แล้วเป็นบีท ยิงโอ้โหบอลเหมือนส่งคืนประตูต่อไปเป็นบิ๊กนะครับ บิ๊กยิง โอ้โหปัดไม่ผ่านนะครับ ปัดไม่ออกนะครับเป็นก๊อตจีนะครับก๊อตจีจะเป็นคนยิง ยิงไปที่นโม
โอ้
ตกใจลูกตกพื้น
ย
นะเป็นเฉลิมนะครับ
ลูกจานพีเซแล้ว
เฉลิมกับโอโซนเฉลิม first touch ไปทางขวาแล้วก็ยิงข้ามขานะครับโอ้โห เอาละครับเป็นเอ็มกับจัสตินครับเอ็มจ่ายมาจัสติน first touch ไปตรงกลางแล้วก็จ่อซะเหลือเกินแล้วก็ยิงไปทางขวาของตัวเองเรียบร้อย
โห ไม่เลี้ยงเข้าไปเลยล่ะ
แล้วก็เป็นเมฆนะครับ
ชีวิตจริงเขาจะเตะขาหักเลยแหละลูกเนี้ย
เมฆกับตานะครับเมฆ first touch เข้าซ้ายซ้ายแล้วก็แปโอ้โหงามหยด
เขาจะเป็นสุรชัยเลยแหละ
สุด
เขาจะเสียบไปหักเลยลูกเนี้ย
โอ้ มาดูชุดโตกันก่อนนะครับตอนนี้เป็นฟอร์สกับซันต้านะครับฟอร์สส่งให้ซันต้าซันต้าไปฟอร์สเข้าซ้ายแล้วไม่ต้องจับโอ้โหไปที่เฉลิมเลย
อ่อน
เอาละเป็นบีสกับเบสเหมือนเดิมนะครับ
โหเมื่อคืนแมนซีชนะ 2-0 ใส่มาเลยอ่ะ
2-0ฮาแลนด์กลุ่มกระบาลเงี้ยหลุดแล้วยิงไม่เข้า
เจ็บก็ไม่ต้องเป็นดิ
พักอก
อ่อนแอเหลือเกิน
เรียบร้อยไม่เข้านะครับ
มาแข่งก็ต้องเป็นดิพรุ่งนี้
ต่อไปเป็นบีกับเติ้ลนะครับเติ้ลเข้าขวาแล้วก็ยิงโอ้โหตันปัดเข้าหรือเปล่าไม่รู้ครับทะลุประตูออกไปแล้ว
เดี๋ยวให้นัดแข่ง
ไม่เห็นครับเอาละครับเป็น กัปตันทีมครับโอโซน first touch เท้าซ้ายแล้วก็ยิงโอ้โห
ก็ดูออกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ออกเลยไม่เล่นวิชา
เช็คแล้วนะครับเช็คแล้วตอนนี้ไม่เข้าครับปลายมือ
เวลาให้
ต่อไปเป็นออโต้นะครับไปทางซ้าย first touch ไปทางซ้ายเข้าทางถนัดยิงย้อยๆโอ้โหไตตันปัดแบบ
เสร็จวิ่งไปรอเลยวิ่งมาอึ๊บให้วิ่งมาอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บพร้อมพร้อมพร้อมวิ่งไปรอแล้ว
นี้เลย
บอลมาฮึบบอลมาอึ๊บ
เรียบร้อยไปเป็นตานะครับ
อึ๊บให้อึ๊บ วิ่งมารอบอลมาเร็วอึ๊บ
ตากับเม ฆไหลมาตา
โหไม่ตรงสักลูกหนึ่ง
first touch แล้วก็เข้าขวายิงโอ้โหไตตันปัดไว้ได้ด้วยถุงมือธานอส
เปิดตัวละบอล อึ๊บ
แล้วเป็นจัสตินครับ
shooting shooting ยิง ยิง
ยิงตรงกลางโอ้โหประตูมาไม่ทัน
โอ้ประตูมีตั้งหลายคนมันยังเปลี่ยนกันไม่ได้อีกเหรอ
ประตูมาไม่ทันครับจัสตินยิงเข้าไปง่ายๆต่อไปเป็นชุดโตนะครับเฉลิมเอาละครับมาแล้วครับ
Movement เร็วๆ movement เร็วๆ
movement เร็วๆนะครับโค้ชบอกแล้วแล้วก็เฉลิมยิงโอ้โห ปัดไม่อยู่ครับลูกมันไซตรง
ชุดโตชุดโต one touch ได้ one touch เลยนะ
เอาละเป็นเจ้าเอ็มนะครับ
ถ้า one touch ได้
13 ปีนะครับส่งให้เจ้าบี
one touch เลยแต่ต้อง 100%
10 ปีเท่านั้นนะครับมาแล้วครับ มาให้เจ้าเอ็ม first touch ไปทางขวาแล้วยิง
one touch ได้ one touch เลย
นโมเช็คระยะไม่ดีนะครับเข้าไปเลย
ไอคนที่รอรับบอลก็ขยับเร็วๆ
นะครับเป็น
คนที่ขยับเคลื่อนที่ก็ขยับเร็วๆ
ออนิวกับซันต้านะครับออนิวโอ้โหแตะแบบแป๊กๆไปซันต้าคัดเข้ามาออนิวยังไงยิงเลยนะครับโอยัง
ไม่ได้เรื่อง
first touch ไปแล้วก็ยิงโอ้โหปัดไว้ได้นะครับ นะเป็นออโต้กับกอจีนะครับ
อะไร
ออโต้
ซันต้ามึงเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ส่งไป กอจีส่งมาออโต้ first touch ไปข้างหน้าข้างซ้ายแล้วบอลย้อยๆโอ้โหยิงแป๊กไปนะครับ
ฮะ ใครรอเล่นก็ไปเลยดิคู่เราไปอะ
ต่อไปนะครับ เป็นฟอนนะครับฟอร์ดเข้าซ้ายข้างถนัดและยิงครับโอ้แต่ตันปัดไว้ได้
มึนชิบหาย
พวกมึงไม่วันทัดกันปะ
เป็นจัสตินนะครับโอ้โหวนมาเร็วเหลือเกินจัสตินเข้าขวาขวาแล้วก็ขวาสองทีแล้วก็ยิงนะครับเข้ามุมไปนะครับ ต่อไปเป็นเมฆ first touch แล้วก็แปะชนเสาเด้งออกมาแล้ว rebound ยิงเข้าไปง่ายๆครับ ไม่มา เป็นบิ๊กกัปตันนะครับ
นี่ส่งกันถูกไหมนะ ฮะ
เหมือนแปลกๆเหมือนแปลกๆเอาแล้วบิ๊กเข้าซ้ายแล้วยิงเลยนะโอ้โหเสียบเลย ต่อไปเป็นบีทนะครับบีทดวลกันนโมบีทจอโอ้โหนโมปัดไม่ได้โอ้โหยิงยังไงก็ไม่เข้าต่อไปเป็นโอโซนนะ first touch โอ้โหจอแล้วจอจัดแล้วก็แปะเข้าไป กอจีนะครับ กอจีกับออโต้ครับ โอ้โหเปิดมาข้างหน้ากอจิวิ่งปล่อยบอลผ่านไปทางขวาแล้วก็ยิงโอ้โหไททันปัดไม่ได้
โอ้ ย
โอ้โห
เฮ้ย
บอกแล้วว่าตัวเหนียว
ไททันปัดไม่ได้นะครับต่อไปเป็นออนิวนะครับ ออนิวกับอูนะครับออนิวเข้าซ้ายซ้ายแล้วก็ยิงเข้าไปครับโอเค
เหนียวจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปลองของเลยนะถ้าเหนียวจริงอ่ะ เดี๋ยวเอาไปลองของพรุ่งนี้เลย
เอาใจเย็นๆใจเย็น
ประตูตัวนี้ต้องได้ไปแข่ง
เอานะครับ จัสตินนะครับเหลงแล้วก็ยิง นี่ออนิวสกัดด้วยเท้านะครับต่อไปเป็นตานะครับตากับฟอร์ด
โอ้ ฟิลิปโรเลอร์ฟิลิปโรเลอร์ส่งฟิลิปโรเลอร์จับบอล
ตา first touch ซ้าย
ฟิลิปโร เลอร์ ซ้ายเดียว
ยิงแบบแม็กควายนี่
โอ้
เป็นไง
ย
โอ้ เอานะเป็นเติ้ลนะ เติ้ลนะซ้ายโอ้ปัดไม่ได้นะครับ เอานะครับชุดเล็กไม่มีใครมาแล้วครับต่อไปชุดไหนออกครับไม่มีใครออกแล้วครับชุดเล็กเอา ครับเป็นเฉลิมกันครับ เฉลิมกับโอโซน เฉลิมไปโอโซนโอโซนไหลมาแล้วครับโอ้โหสับขาหลอกแล้วยิงโอ้โหนโมเซฟไม่ได้โอ้บีดถึงบีดแล้วบีดยังไงยิงแปเข้าไปง่ายๆ
สายไม่ดีเร็ว
เอานะครับมาอีกแล้วครับตา ทำไมวนมาถึงตาเร็วจังเอามาแล้วครับมาแล้วครับ
ชุดโต stop ชุดโต ชุดโตเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนรูปแบบรูปแบบที่สอง
เอาครับ first touch ไปทางขวาแล้วโอ้โหเตะให้นโมเฉยๆ
รูปแบบที่สอง ชุดโตชุดโตรูปแบบที่สอง รูปแบบที่สองรูปแบบที่สอง
เอาละครับเจ้าเบสจูเนียร์นะครับกับเจ้าเอ็ม
อ่ะเล่นมาเล่นมาเล่นมา
โอ้โห แตะไปเบสบอกไม่ทันไม่ทัน
มึงจำไม่ได้เหรอรูปแบบที่สองเนี่ย
เอาละครับรูปแบบที่2ครับก็คือวิ่งสลับกันนะครับ คนหนึ่งเลี้ยงคนหนึ่งวิ่งนะฮะ เอาละครับใครจะเป็นคนยิง ปั๊บแล้ววิ่งสลับไปคนยิงเป็นซันต้านะครับ ยิงเข้าไปง่ายๆเพราะประตูตัดสินใจไม่ได้ว่าใครจะเป็นนะครับต่อไปเป็นออโต้นะครับ
โอเคเริ่มเลยเริ่มเลย
first touch เป็นซ้ายยิงโอ้โหย้อยข้ามหัว นะครับ ต่อไปนะครับ
โซน first touch ไปข้างห้น้า
โอ โหเจ้าคิมกับเจ้าก้าวมานะครับเอาโอโซน
ไอ้คนที่รับบอลตรงนู้นน่ะเองจะ first touch ไปทางไหนถนัดขวา first touch ไปทางไหนจะยิงซ้าย
ต่อไปนะเป็นจติ
first touch ไปทางไหน
นโมโหแล้วก็ยิงโอ้โหไททันวิ่งมารับบอกหวานเจี๊ยบ สนามไม่ดีว่ะ เอานะครับเป็นบิ๊กครับเลี้ยงเข้ามาจี้เข้ามาทางซ้ายแล้วก็ยิงไปตรงกลางครับไททันปัดไว้ได้
หวัดไม่ดีเพิ่งหายหวัดเมื่อวานเป็นไข้ <coughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
วัดไม่ดีเลย สวัสดีครับ เจ้าก้าวกับเจ้าคิมนะครับ เอาละครับ ชุดเล็กไม่มีใครออกอีกแล้วครับเอายังไงออโต้กับบีนะครับโอ้โห
เอ๊ะ
ยังไงเอาเลยชุดโตเลยชุดเล็กไม่ทันละสลับกันนะครับ
เองสองคนไปดูสาวกินเจกันมาแล้วเมื่อคืนอ่ะ
เป็น ตาวิ่งตัดนะครับ
เป็นไง
เอามั่วแล้วมั่วแล้ว
บ๊ายบายฟอส
นี่ครับสลับกันวิ่งตัดครับเป็นตาได้ยิงนะครับ ตายังไงเข้าขวาดีกว่าซ้ายมัดซบโอ้โหเกือบสามเหลี่ยม เอานะเป็นจัสตินนะครับกับเอ็มนะครับ เอ็มไหลสวยมากครับแล้วหลุดเดียวจัสตินยังไงยังไงโอ้โหยิงไปทางซ้าย อันนี้ยังไขว้กันอยู่นะครับชุดโตรูปแบบที่สองเฉลิมยิงด้วยขวาไททันปัด เอาชุดเล็กไม่ออกเหรอ เอานะครับก็จีกับออโต้นะครับ ออโต้
ให้มันถึงจุดก่อนดิให้มันถึงจุดแล้วค่อยส่ง
กับก็จีนะครับเอาละครับก็จีจะได้ยิงแล้ว first touch ไปทางขวาแล้วโล่งๆยิงโอ้โหนะโมบอกหวานเจี๊ยบยิงแบบนี้เลี้ยงกลับมายังไงเอาคืนมานะครับ เอายังไงครับชุดโตวิ่งสลับกันนะครับ ออนิวกับอูนะครับ สลับกันวิ่งสลับกันเลี้ยงนะครับคนหนึ่งเลี้ยงคนหนึ่งวิ่งนะครับเป็นออนิวจะได้ยิงนะครับออนิว ยิงด้วยซ้ายแล้วก็เสียบมุมไปเลย เป็นบีทนะครับบีทยิงนะโมโอ้โหโคตรเซฟ
เตะสามเหลี่ยม
เฮ้ยเฮ้ย เข้าไปที่หน้าท้องลูกนี้
เอาชุดไหนเอ่ยชุดไหนออกชุดไหนออก ชุดโตยังเคาะบอลอยู่ครับเป็นชุดเล็กนะครับ เป็นเจ้าคิมกับ จัสตินครับ เจ้าคิม ไหลให้จัสติน first touch โอ้โหจอขนาดนี้
โอ้ แต่ละลูก
เอาไม่เข้าด้วยโอ้โหเวรกรรม เอานะครับต่อไป <laughs> เป็นซันต้ากับฟอสนะครับฟอสจะได้ยิงนะครับ ฟอสเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วปั่นโอ้ยเข้าเสาสอง นะเป็นเจ้าเอ็มกับเจ้าก้าวนะครับแล้วก็ไหลมานะครับแล้วก็ไหลมาอีกทีนึงครับก้าวหลุดเดียวเข้าไปจอแล้วยิงตรงกลางเรียบร้อย เป็นบิ๊กกับเติ้ลครับ เติ้ลจะได้ยิงด้วยซ้ายแล้วก็บอลตกแล้วก็ปัดไว้ได้นะครับยังไม่เข้านะครับ เป็น เมฆนะครับกับตานะครับเป็นเมฆจะได้ยิงนะครับเอาแล้วเมฆ first touch เข้าไปซ้ายแปรโอ้โหแปรแบบหลอกๆด้วย ต่อไปเป็นเอ็มกับจัสตินนะครับทำไมเอ็มมันไม่ได้ยิงเลยวะ จัสตินอีกแล้วเหรอจัสตินยิงอีกแล้วเนี่ย3 รอบแล้วเนี่ย จัสติน แบ่งเพื่อนยิงมั่ง <laughs> อ้าวใช่เหรอ เอานะเป็น โอโซนครับเข้าซ้ายแล้วซ้ายตรงกลางโอ้โหปัดไว้ได้นะ เป็นออโต้นะครับซ้าย
ไม่สมควรได้ใส่เสื้อตัวนี้อ่ะ
สวยๆยังไม่ชิป
โอเคตรงนี้เอง organize ทำชิ่งกันได้นะตรงเนี้ย
ไหมโอ้โหท่าลูกสูตรไม่เข้านะครับ
เนี่ยสองคนที่มาถึง station สุดท้ายเองสามารถทำชิ่งกันได้ ออกแบบเอาเอง เข้าใจปะมีไหมมีแบบในสมองมีจินตนาการในสมองไหมสองคนช่วยกันเล่น เล่นรูปแบบอะไรได้บ้าง เริ่ม ไหนทำให้ดูหน่อยดิหนึ่งคู่ station สุดท้ายให้มีเรื่องของการทำชิ่งเล่นร่วมกัน ทำอะไรด้วยกันได้บ้างตรงเนี้ย
แล้วออนิวโอคืนไม่ดีครับอูยิ่งเรียบร้อย
ออกมาคู่นึงนี่ไอ้ตามา มีอะไรบ้างไหนมาดิ ตามานี่ สมมติตาให้ choice นะให้ choice สมมติตามาถึง station สุดท้ายใช่ไหมพี่มาถึงอึ๊บตาให้มาแล้วขยับไปข้างหน้าอึ๊บ แบบนี้ได้ไหม ตอนมา หรือ ตาไม่ยิงตาเบิ้ลคืนมาพี่ขยับต่ออึ๊บขยับต่ออีกทีนึงขยับอีกทีนึงขยับอีกทีนึง ขยับอีกทีนึงอึ๊บ แบบนี้ได้ไหม โอเคให้สองตัวอย่างนะ เลือกเล่นเอา
ครับเพิ่มเติมครับ
เลือกเล่นดูเลือกเล่นดู เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย ได้สองตัวที่ร่วมเล่นการยิงได้ทั้งสองคนเลยแต่เลือกเล่นเอาจะแทงไปให้เพื่อนหรือให้เพื่อนแทงกันมาอีกทีหนึ่ง ร่วมเล่นกันเอาเนี่ยตอนนี้เองคู่ใครคุยกันได้เลย จะเล่นยังไงจะเล่นยังไงร่วมกัน โห
ไม่เข้าเลย
มึงจะให้เพื่อนเล่นมึงส่งบอลแปะแปะแปะอย่างเงี้ย
ยังเป็นชุดโตอยู่นะครับชุดเล็กยังไม่ออกนะครับออกมาแล้ว
รวมเล่นยังไงรวมเล่นยังไงหรือจะยิงเอง
เป็นตานะครับยิงด้วยขวาแล้วก็ไททันเซฟสุดยอดแล้วก็เจ้าคิมยิงไททันเซฟโอ้โหปัดติดปัดเข้าประตูนะครับ เอานะครับเป็นกอจีกับออโต้นะครับออโต้คืนกอจีมากอจียังไงคืนออโต้ไปแล้วออโต้ยังไงเลี้ยงเข้าไปแล้วดวลกับนโมนโมกระโดดปัดโอ้โห
โอ้ ย
โจสกัดออกไปด้วย เอานะครับเป็นเฉลิมกับโอโซนนะครับเอาครับจะเล่นรูปแบบไหนนะครับ คุยกันมาหรือยังแล้วโอโซนไขว้ให้เฉลิมยาวไปไททันออกมา ยิงไม่เข้านะครับ แล้วชุดเล็กอะไรกันก็ไม่รู้ครับ3 คน 4 คนแล้วเจ้าก้าวยิงโอ้โห แม้ตะคานก็ไม่เห็น เอานะครับเป็นอูกับออนิวนะครับ ไม่รู้คุยกันมายังไงออนิวขึ้นมาอู first touch แล้วยิงเลยนะครับชนเสาเด้งออกมา แล้วไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำ
อะไรคุยกันเองนี่ยิงได้ทั้งสองคนแหละ
เอานะครับชุดเล็กเป็นเบสจูเนียร์นะครับกับเจ้าคิม โอ้โหสะดุดขาตัวเองโอ้ my god
เนี่ยเล่นกันไม่ต้อง
เอาละเบสจูเนียร์คืนไปเจ้าคิมเอายังไงคิมคืนมาเบสจูเนียร์เบสจูเนียร์ไปแล้วครับหลุดเดียวยังไงลากไปหน้าประตูแล้วลากไปอีกลากไปถึงหน้าประตูแล้วดวลกับน้ำโม
ผู้สาประตู ซ้อมกี่วัน
ยังไงแล้วยิงเอารถขานะครับยังไม่รอดโอ้ไม่ได้ครับต่อไป
วันเดียว บางทีก็อยู่ดังคือ
ฝั่งไหนไม่รู้ครับ
พรุ่งนี้ว่างอ่ะพรุ่งนี้จะให้
เอาครับไหลยาวๆมาที่ฟอร์ส first touch โด่งย้อยๆหลุดไม้ล่วงหรือเปล่าใบไม้ล่วงหรือเปล่าไม่มีนะแปะเข้าไปง่ายๆครับ
พรุ่งนี้ มีอุ่นเครื่องไปไหมจะให้ไปลองของเลย
เป็นเจ้าเอ็มครับจะได้ยิงเป็นครั้งแรกแล้วมองประตูยังไม่มาแล้วก็แปะเข้าไป
ไหวไหมเนี่ยเอ็ม
ง่ายๆครับเสียบมุมไปแล้วครับ เอาละครับเป็นตากับเมฆนะครับไม่รู้ใครจะยิงแล้วครับตอนนี้แล้วยังส่งกันอยู่ครับไขว้ให้เมฆแล้วโอ้โห ไปนู่นเลยครับเข้าวัด เอาละบี ดกับคิมบีดคิมแล้วก็บีดยังไงมองหาคิมหนึ่งทีแล้วจะให้คิมดีกว่าคิมลงแล้วก็ยิงออกไปนะครับ บีดกับเติ้ลนะครับ บีด first touch แล้วตอกส้นมาที่เติ้ลเติ้ลยิงตรงกลางนะครับแต่ตั้นรับสบาย
โอเคคู่นี้เยี่ยมมากเยี่ยมมากคู่นี้ถือว่าคุยกันมาทำการบ้านกันมาเยี่ยมมาก
เป็นโอโซนครับโอโซนกับ เฉลิ
3 นาที
มวิ่งไปด้านหน้าที่ marker สุดท้ายให้โอโซนยิงเลยนะครับแล้วก็ชนคานเด้งออกมา
3 นาทีคู่ไหนไม่มีแต้มซวย นับตั้งแต่คู่นี้นะนับตั้งแต่คู่นี้ใครยิงไม่เข้าซวยนับแต้มตัวเองด้วย
เอ้ย เอาแล้วครับมี challenge เกิดขึ้นนะครับ <laughs> ใครยิงไม่เข้างานเข้าครับนับตัวเองนะครับว่าได้กี่ลูก เอาละเป็นซันต้ากับออนิว
อะไร
ชะงักนิดนึงเจอโค้ช แล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับ
ไม่เอาไม่เอาใกล้เกินไปใกล้เกินไปไม่นับ
เอาไกลเกินไปไม่นับด้วยนะ
ใกล้เกินไป ตั้ง marker ไว้ก่อนพวกนี้ชอบโกง
แล้วก็ยิง
โตไป
ประตู3คนนะครับ แล้วคิมยิงโอ้
ห้ามเกินนะห้ามเกินนะ
ไททันเซฟ เอานะครับตายิงโอชนเสา
ไม่นับนะไม่นับนะ ไอเบอร์25
เอานะครับเป็นก๊อตจีกับออโต้นะครับก๊อตจีให้ออโต้
ถูกต้อง
ก๊อตจีก็จะหมดแรงหนึ่งครับเพราะช่วงกินเจไม่ค่อยกินอะไร <laughs> เอาละก๊อตจีออโต้ ก๊อตจีหลุดแล้วคนเดียวยังไงดวลกับนโมยิงแล้วก็ เรียบร้อย เอานะครับ เป็นโอโซนกับเฉลิมนะครับโอโซนเฉลิมไปโอโซนโอโซนแตะให้เฉลิมเฉลิมยิงด้วยซ้ายโอ้ยตันบอกสบาย
คือ
ไม่เป็นไรเจ็บก็พักแป๊บนึง
อะไรของพวกเองสองคน
เอานะครับเจ้าคิมกับเจ้าบีทครับ
ของจริงปะ
คิมโอ้โหหลอกว่าจะส่งนะครับดึงเข้ามาแล้วยิงเลยนะครับเรียบร้อยประตู3คนเถียงกันครับว่าใครจะรับ
โอเค มีแต้มมีแต้ม
กำลังประชุมกันอยู่นะ เอานะครับอูนะครับกับฟอสอูวิ่งเติมไปข้างหน้าแล้วยังไงไปเองไหลให้ฟอสครับฟอสเข้าซ้ายยิงตรงกลางปัดด้วยได้นะครับ กลับมาใหม่ด้วยเอาคู่จัตินครับ
นาทีเดียวนาทีเดียว
จัตินยังไงครับยิงปัดไว้ได้นะครับโอ้โห เอานะครับเป็นเมฆเมฆยิงรับไว้ได้นะครับยังไม่เข้าเลยนะครับตั้งแต่ออกกฎ
รองเท้ามันไม่ดีซื้อรองเท้าใหม่
ออโต้ยิงเรียบร้อย
11 คนนะ
เอาละครับโอ้โหตอกส้นไปแล้วคืนมาที่บิ๊กยิงเรียบโอ้โห
10 10 11 11 ไอ้เก็บ marker เก็บ marker
เซฟไว้ได้นะครับไททันถุงมือธานอส เจ้า
เก็บเลยดิ
ก้าวนะครับ กับเจ้าเอ็มเอาก้าวหลุดเดียวยิง โอ้โหเซฟไม่ได้นะครับ
เก็บ marker เก็บ marker พอ
ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ